เอาพี่น้องเอ้ยส่อง ปูลูไปแล่อยู่เนาะ
สบายดี
ทางน้องซาร่ากำลังงงอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยสิไปไสเด้ว่าซั่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปนำกัน
ญาติ
ว่า มาพี่น้อง
วันเวียด แปะ
อืม
อันแปดหมอ
อืมอ่านนี่บ่ เอาพี่น้องเอ้ยส่อง ปูลูไปแล่อยู่เนาะ
สบายดี
ทางน้องซาร่ากำลังงงอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยสิไปไสเด้ว่าซั่นเนาะ
ตลาด
อ่าเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวบุญ สาละวันสิพาพี่พาน้อง ไปหับชมแล้วก็พาน้อง อ่าแชร์แล้วว่าน้องซาร่า ไปซื้อเครื่องของใช้ส่วนโตก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบุญก็สิซื้อมาให้บ่ฮู้สิซื้อหยังหั้นน่ะเนาะให้เพิ่นไปเลือกเอาเองเนาะ อ่า อันสิ่งที่มันจำเป็นเนาะเครื่องส่วนตัวของน้องแช่เพิ่นนั่นแหละเนาะแล้วก็สิออกไปสั่งแผ่นอะโลซิ่งเนาะ แผ่นอะโลซิ่งแผ่น อ่าโครงหลังคา ของน้องแช่แหละพี่น้องเราจะเอาไปกินข้าวเลยเนาะจะแรกอะติดตามรับชมนำกันเนาะคลิปนี้ ก่อนอื่นสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆเนาะเข้าสู่ อี พี สองสำหรับมื้อนี้เนาะ
ไอ
ไปน้องซาร่า
เออ
ฮึบ ไป บ๊ายบาย
บ้านเลยแบบไร
บ๊ายบาย ไปพี่น้องเอ้ยไปนำกันเนาะ อ่าติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ย น้องสลาย่านบ่
เออ
เขาย่านบ่
ไม่ได้จ้ะ
เออ อึบอึบอึบเออ ฮึบ ทางยากๆไงพี่น้องเอ้ยขึ้นเพื่อนเพิ่น ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  โอเค โอเค ไป ไปตลาดกันพี่น้อง ยืมรถของผัวไอ้แหละไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางบนก็ได้ เราเคยขี่รถจักรอยู่ป่ะ
เอ้ย
น้องซาร่านี่ได้
เอ้ย
เออ
ไปเช้าญาติ
ว่า ไปแต่เช้าย่านบ่ ย่านหยังแต่เช้า บ่ได้เช้าบ่ได้นะ สละ เฮ้ยได้ ได้ได้ได้ ไปใช้ไปใช้ ชื่อเจ้าชื่อหยังชื่อเราเด้อ ชื่อเครื่องโซนโตเจ้าหั่นแหละ อ่า แต่วุ้น <laughs> ที่แรกวุ้นจะชื่อพวก สุดสันในให้น้องแช่พี่น้องให้มันเลือกชื่อเอง ผมรู้ที่ชื่อจังไดนะพี่น้องเนาะ เออ เราไปเลือกเอง ชื่อ สุดชนโตเจ้าเด้อ รู้อยู่บ่ เออสิ่งที่เจ้าแนวใดเจ้าใส่เจ้าซื้อรถ อันนี้มื้อนี้อากาศดีพี่น้องขออย่าฝนตกเด้อเนาะ ให้มุงหลังคาแล้วก่อนเนาะน้องแซ่เนาะ ชนะ จ้าเอ จ้าเอ น้องสลาไปลุยตลาดก่อนพี่น้องเคยมาจะเทื่อแหละท่านเนี่ย เคยมาตลอดป่ะ ย่างมาป่ะ เออ เวลาจะย่างมาจะอุ้มลูกมานำป่ะ เออ ก่อนอื่นต้องไปกินข้าวก่อนพี่น้องเลยเนาะ เพราะคุณยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ เจ้ากินข้าวแล้วป่ะ ย่างคือกันเนาะ อากาศแบบเย็นไงได้แบบ อ่ะจะได้กับ ฝากรับชม อ่าคอมเมนต์เข้ามาด้วยพี่น้องเด้อเนาะอันใดที่มัน บ่สมควรก็บอกคุณแน่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่วุ้นคิดว่า คือสิบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะบ่วุ้นก็ต่อไปต่อมาระมัดระวังเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่มีรถใหญ่พาเรามาเนาะยางมาก็ไกลพี่น้องเอ้ย วนออกมาพาก็จะพามาไหนก็มากินข้าวแน่แล้วก็มาสั่งกันน้ำรถซิ่งแน่ อ่า มาให้เราซื้อ เจ้าซื้อแต่ละเทื่อน่ะซื้อใช่ ฮะ เออ โอ้ห้านกับข้าวข่อยเปิดแล้ว ชื่อห้านใดแต่ก่อน ห้านนี้ป่ะ เออโอเคโอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้กินข้าว เอาแล้วจะมาหาเราซื้อ อ่ากับเขาวกับหน้าเนาะ สบายดียาย ใส่บาตรมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ มา จะโดย นี่ ไปพี่น้องเอ้ยมามานั่งไหนพี่ <laughs> เออนั่งนี่ก็ได้นั่ง พาลูกนั่งหันเด้อ กินข้าว สวัสดี สองจาน ฮะ เออ เอาสองจานเด้อบ่เผ็ดเด้อ กินอาหารประจำบ่บุญที่บ่บุญกินตลอดพี่น้องเลยเนาะแซ่บอาหารนี่ อ่า ทางแม่เพิ่นมา เฮ็ดกับข้าวมาเพิ่นมาแต่เวียดนามพี่น้องเลยเนาะ กับข้าวแซ่บติดใจ เออเอาสิเอาเอากับข้าวบ่เผ็ดเด้อ ข่อยเจ็บกระเพาะ
เดี๋ยวมาจะดังอยู่เพจนะเรา
<laughs> มามามาพี่น้องเลย อืม ไอ้ ฉลาเอ้ย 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 น้องแช่เคยมานั่งกินแบบนี้อยู่บ่
เออเคย
เคยบ่
เออ เคยบ่มีเงินหลาย
อืม มาพี่น้องเอ้ย มาแล้วกับข้าวฮ้อนๆอายตวนตวนเลย ฉลา จะได้กินข้าว <laughs> บ่กินบ่ เอาแค่พาลูกกินได้ อืมบวง แซ่บ อืมไข่นี่เอาไข่เรากินน้ำ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน กินแล้วเราจะไปหา รอซื้อ เครื่องเนาะ เดี๋ยวบนเอาน้ำขึ้นมาเด้อ กินกินสลัดกิน ตอนเช้าเราบ่ค่อยอยากข้าวบ่ เรากินตอนสวยบ่ เออพอแล้ว เอ๊ะกินอยู่ ซาร่า อ๋อถือเงินอีกโอ้ยสอนถือเงินซื้อหยังเด้ซื้อขนมบ่ ซื้อขนมบ่ ฮะ
โดย
อืม หากินกิน แซ่บ ซื้อขนมบ่ซาร่า ซื้อขนมบ่ ซื้ออยู่ใช้ขนมผัว อยู่ห้านบ่
จ้ะ จ้ะ
<laughs> อ่า เกิมเกิม เกิมในภาษาเวียดได้พี่น้องเลยจะโดยนี่ภาษาน้องซาร่า
อ่ะ ไอ
อืม
จ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน ห้องปลาลุงกินข้าวในซาร่า มาเด้อปลาลุงเด้อ
เดี๋ยวไปลุง <laughs> กันแบบ ไป อ่ะใช่
แซ่บแซ่บ <laughs> ยังบ่คุ้นบ่เคยพี่น้องเอ้ย อืม เนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวมาพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำน้องซาร่าเด้อ อืม อืม หยัง อืม
ค่ะ
เนื้อปลาเด้อน้องแซ่ ปลา แซ่บปลา กินอาหารอ่อนๆพี่น้องเอ้ย กินเบิดอยู่บ่ อืม มื้อนั้นไปกินตำกับบาเบอรี่อยู่ไส เมืองนอง ไปฮอดเมืองนองพู้
นานมึงนอง
ทางเมืองนองบ่ ใกล้บ้านผัวเจ้าเลย
นี่
ใกล้ๆนี่
อาคีเฮือนสยัน
ใกล้ๆนี่บ่อืม
เห็นไหม
กินเด็กไข่อาซาอาซา ซาร่าคือกินแต่ไข่แล้วกินข้าวนำเด้อ กินข้าวนำเด้อ ข้าวนำเด้อ ฮะโอเคจะเป็นยังไงคุณขออนุญาตกินข้าวก่อนจะยังรับชมตอนต่อไปเนาะโอเคเรียบร้อย อิ่มบ่
เออ
อิ่มอยู่เนาะ
เออ
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ใส่กล่องเมื่อกินบัดนี้เนาะ
<laughs> เออ
กินอยู่เฮือน
อืม
เออ ไปบัดนี้เนาะ อ่าไปซื้อเครื่องเนาะ
เออ เออ เออ
บ่เจ้าเคยซื้อเด้อ
เออ
อ่าแล้วก็บุญสิซื้อ ยาสีฟัน
เออ
แล้วก็แพรน้อยๆให้เพิ่นไว้เช็ดน้ำมูกเด้อ
เออ
อ่า ไปพี่น้องเอ้ยไป
อืม
รับชมนำกันอีกเนาะ
ฮะ แล้วก็จะพาด
อ่า แต่จังไปสั่งแผ่นอลูซิ่งกำลัง ดืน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  อ่ะพี่น้องเอ้ย เดินทางไปนำกัน ของบรรยากาศตอนเช้ามันบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ จะพาน้องเพิ่นเลาะก่อน ฮ้านไหนน้องแช่
เฮ้ย
ฮะ
<laughs>
ฮ้านไหน
หันพุทธ
นี่บ่
คุณ
เออฮ้านสุดท้ายบ่
<laughs> ทางแวะอยู่บ้านพันหมอน
นี่บ่
เลย
นี่บ่
เลย
แว่บ้านยังนี่
<laughs> วันเวียดอืมแปะ
อืม
อันพันหมอ
อือฮึฮ้านนี่บ่
เลย
โอเคมา พี่น้องไปฮอดฮ้านไปที่เรียบร้อยบาดนี้ เอาไปเลือกเบิ่ง
คิว คิว ของคำว่า
นี่นี่น้องแช่นี่นี่ นี่ นี่นี่
<laughs>
มีบ่
มีแล้ว
มีแล้วบ่ เออ เลือกเบิ่ง
<laughs>
เครื่องใช้ส่วนตัว ชุดชั้นในนี่มีแล้วบ่
มีแล้ว
ชุดชั้นในมีแล้วเนาะ
<laughs> มีมีโดดเดียว
มีตัวเดียวก็ซื้ออีกตัวหนึง
<laughs> เฮ้ย
เปลี่ยนกันเหรอวะ เลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาเพิ่นมา ซื้อเครื่องซื้อของก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คอย กันหลัง อ่า แล้วจังไปหาซื้อ ยาสีฟันเนาะ
ได้
กับน้องแซ่เดี๋ยวให้เพิ่นเลือกเครื่องส่วนตัวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าเราอายพี่น้องเอ้ย อ่า มักบ่เห็นจูบเห็นรูปรูปรูปบายรูปบายตลอดอยู่พี่น้องเอ้ยงามบ่
เนองา
เออโต๊ะไทยอ้ายนี่
แสนห้า
แสนห้าบ่
เลย
รุดรุดได้บ่ เลย อ่าแสนสี่ซื้อให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามนี้ร้อนยามหนาวเด้ อันนี้เสื้อเสื้อตั้งแต่วุ้นซื้อให้บ่นี่ เห็นบ่
เลยก็แน่นอนอะ
<laughs> น้อยบ่
เลย
บ่มีตัวใหญ่บ่
แน่นอน
บ่น้อยดอกส่ำนี้ได้อยู่
Tôi có nói nha.
ได้อยู่น้องแซ่บ่น้อยดอกมันเป็นทรงแบบนี้ ลองเบิ่ง
รอกัน <laughs> แน่นอน
น้อยบ่ มีตัวใหญ่กว่านี้บ่อ้าย สำคัญเบิดเนาะ ทรง ทรงสำคัญ
สามครับ
เอาตัวนี้บ่ซะ ตัวนี้ก็งามอยู่เนาะ
สำคัญ
มันเป็นทรงน้อยเด้
Một ứng đặt ứng người dân nha.
มักบ่ เออนั่นนี่อุ่นได้
เออ เท่าไหร่
ฮะ
เจอนานเท่าไหร่
ได้บ่
ได้
เออโต๊ะเท่าไหร่อ้ายตอนนี้
ก็คือกันราคาครับ
คือกันเนาะ ตัวคือกัน เอาบ่นี่ ไว้ยามหนาวเนาะ
เออ
เอาบ่น้อยๆนี่ สมมือหน่อยเอาบ่ เอาไว้ใส่ยามหนาวเด้อ
แต่สี่สิบห้า
แสนสี่สิบห้าพัน ใช่ ไปพอบ่ ส่งเอาบ่
<laughs>
ฮะ เบิ่งส่งอีกบ่
เออ
เห็นเราใส่ส่งตัวเดียวพี่น้องเลย
<laughs>
อืม เดี๋ยวเอา
ก็มาเนี่ย ไป
ให้เพิ่นมาเลือกเองล่ะสบายกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่วนไปซื้อแล้วบ่รู้แนวซื้อ <laughs>
เป็น
เลือกเอา
เบอร์เบอร์แอดนั่นเนาะ
ตะปอดตะปอดอยู่ศาลาก็ได้ เอา เลือกเอาแม่เจ้าศาลาเอ้ย ศาลามีหลายอยู่บ่เสื้อบ่ ฮะมีบ่เสื้อแบบนี้
บ่มีเสื้อกันยาว
เสื้อแขนยาวบ่มีบ่
เด้อ
เออยามหนาวเนาะยามนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเด้อบนเลือกเงินเด้อ ใหญ่โพดไปจักนี่
ใหญ่
ใหญ่เนาะ
เด้อ
Nói làยุทธะ
นี่เด้อแช ดีจัก
ใหญ่โพด
ฮะ ใหญ่โพด
<laughs>
เลือกเบิ่งให้ลูกเด้อ
นี่น้อย
เออ ไปใส่ยามหนาวเด้อเออนี่ อันนี้เสื้อกับส่งโอ้พอดี อ๋อลายแมวแมว
<laughs>
ลายแมว แมวเฮ้ย แมวนี่ ปิดตาลูกเลย แมว
Đến đây.
โดยโดยได้เลย เสียวสีหยังส่งแชร์ สีนี่กว่าเนาะ
สีนี้ก็งาม
สีแดงแดงผดเนาะ
<laughs>
โต๊ะทะเลอ่าน
แสนช้าง
แขนเช้า อ๋อนี่นี่ อ่าสระ แมว <laughs> ส่งได้แล้วป่ะ
ได้
ส่งได้แล้ว
พอละ <laughs> มีแล้ว
มีได้ป่ะ
เออ
เออเอาแต่ของลูกป่ะ อืม เห็นเพิ่นบ่มีส่งใส่เดี๋ยวเห็นเราใส่ตัวเดียวสองตัว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซื้อเสื้อให้น้องสลาตัวหนึ่ง
อืม
พี่น้องเอ้ย นี่กาบุญจะเอางบทั้งพอบนท่องบนนั่นแหละออกใช้ <laughs> บุญเบิดงบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ค่าห้องก็ ประหยัดค่าห้องก่อนค่าห้องขึ้นละแสนห้า
ไปเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินทอนก่อน
<laughs> ค่ะ
ไปออกเอาไปถ่ายเอาแล้วบ่เครื่องนี่เอาไหมโอ้ซื้อเครื่องบ่เอาเครื่องบาทนี่เซ ใช่
<laughs>
หาเนี่ยตอนนี้ ไปหอยใส่เขารถเด้อ อืม
อืม
ได้ส่งเสือ ใจ ไป โอเค หมูมีซ้ำเนาะแปรงฟัน มีแต่ได้ยังก็ครีมทาหน้า
<laughs> อ่า
<laughs> ครีมทาหน้าอันหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ
อืม
ไปเมื่อวันนี้ไป อ่าพี่น้องเลย เดินทางไปบ้านซะแล้วบ้าน คือที่ครบก่อนเลยเนาะ ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพไปบ้านซะแล้วพุ่นแหละเดี๋ยววนจีขออนุญาตขับรถขับล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะได้กัน ไปพบพอกันอยู่บ้านซะแล้วของน้องแซ่พุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ไป โอเคพี่น้องเอ้ย หมดทางเข้าบ้านเรียบร้อยซะละ อืนอืน อืนอืน รับเราจักสละเนาะ ฮะ รับเราจัก ทึบทึบ รับแล้วบ่สละรับแล้วบ่
<laughs> ยังไม่นอน
ยังบ่ได้นอนบ่
เออ
โอ้จึกจึกจึก กง โอ้สร้างกำลังกินข้าวแล้ว นี่ทางอายะกำลังเห็นหยังเด้บาทนี่
บัว ให้กิน
มัก หากิน โอ้มักบวบบ่
เออ
อ่า ซื้อเสื้อเจ้าก็บ่มีซ้ำ หายากเลยเสื้อเจ้าใส่เนาะเสื้อเจ้านี่เจ้าซื้อไม่ใช้ขอโทษด้วยนี่เสื้อข้างในนี่ เจ้าซื้ออยู่ไส
เชื่อเวียดให้
อ่าเสื้อเวียนให้
เออ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ไม่ได้ชื่อ
อื ม อืมอืมอืม
พี่น้องไปคอเจอมันให้เฮา
เลย
เฮาไม่ได้ไป
อืม ตัดภาพมาตอนนี้ค่ะ พี่น้องเนาะเพิ่นกำลัง กุดง่ายเฮ็ดเขากินข้าวเที่ยงเนาะ ขอลาก่อนพี่น้องมันยืดมันยาวเกินไปแล้วเนาะอ่าใช้ใช้ได้บ่ ฮะลองแล้วบ่
เลย
บ่ได้หาอายะซ้ำโอ้ยทาแป้ง
อ่ะ
ฮะ บ่ได้หาอายะซ้ำเนาะเสือกันเนาะ
เนอ
โอ้ยเดี๋ยวต้องซื้อมาแต่สวรรค์พุ่นละซะ
สบายดี
เก็บไว้แล้วพี่น้องเอ้ยพวก สลาบอกอายะแน่ไปเจ้าไปเห็นหยังมา ฮะ บอกอายะเบิ้ง บอกอายะเจ้าไปเห็นหยังมา โอ้เสียงงาม
ว่าเสียนะฮะ
ใช่ได้บ่
จ้า
ขอบใจข่อยแล้วบ่ขอบใจแล้วบ่ขอบใจพอบนทงไว้ ขอบใจพอบนทงเด้อ
อ่าขับใจมา ขับใจมาขับใจเยอะ เนี่ยขับใจล่ะเยอะ เนี่ยได้ที่ไหนนั่นนั่นนั่น
อืม
เยอะได้ไหนเยอะ ที่บ้านหนึ่งไหน
ไปออกนอกแล้วบ่ติ้งอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นย่านเนาะ
เลย
บ่ติ้งบ่ดื้อเลยแล้วยาเอ้ยอยู่ซื่อๆอยู่ ใส่เบิ่งใส่ลองใส่เบิ่ง
อ่าอ่าใช่ป่ะ
แมวนี่แมวนี่แมวเนาะ
เออ
อืมได้เสือใหม่
แมวเขามา แมว
เฮ้ย เฮ้ย ยิกให้พี่น้องเนี่ยยิกให้พี่น้องเนี่ยเฮ้ย โอ้เสียงาม ได้ ขอบใจ ขอบใจเด้อ
ไปกับใจ ใจเด้อไป
ขอบใจเด้อ
อ่ะกับใจ อ่ะตาน่ะ
โอ้งามเพิ่นอ่างเสือใหม่ งาม งาน งาม สอนเพิ่นเว้าเด้อเพิ่นกำลังเรียนเว้าภาษาลาวอยู่พี่น้องเอ้ยงาม
ไปงามไป
งาม
งาม
อ๋องาม อ๋องามเนี่ย ขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยอืม ไปใช่โอเคเนาะจะได้กับไฟน้องแช่ผู้เป็นแม่ขอบคุญขอบคุณทางพอบุญทงแน่
เลย เลย
ขอบใจเด้อพอบุญทงเด้อ
ใจเด้อพอทองเด้อ
โดย ที่เสียให้ลูก
เสียให้ลูก
โดย
อยู่ดีมีแห้ง
โดยโดยโดย
ลำให้รวย
โด
สา
ยสาธุ เออไม่ข่อยเฮียเราไปจักมันคอเจ้าน่ะยังบ่
ยัง
เหือมาเนี่ยอยู่ว่าเฮียมทางเลยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
นั่น
ไปใช่โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจ
ตาทันที
ขอให้พี่น้องวัชกูสุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ
นั่นนั่นนั่น
คลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะ
นั่นเนอะ